กินข้าวเยอะๆลูก ไม่ได้แม่ เหลือแค่อันเดียวเนี่ย แม่ยังจะแย่งลูกฉันกินอีกเหรอ ลูกฉันยังกินไม่อิ่มเลย
แม่ขอโทษแม่นึกว่าหลานอิ่มแล้ว
อิ่มอะไรล่ะแม่ เห็นไหมเนี่ยว่าหลานนั่งกินข้าวอยู่
แม่คะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แบ่งให้คุณยายชิ้นหนึ่งก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกลูก แคนดี้ แคนดี้ต้องไปโรงเรียนต้องใช้สมอง แคนดี้กินเยอะๆนะลูก ส่วนแม่ แม่บอกว่าแม่ชอบกินข้าวจานน้ำไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้ทำเผื่อแม่นะ อย่ามาโทษฉันล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแอน แม่กินแค่นี้ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวฉันไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วฉันก็จะเลยไปทำงานเลย ข้าวเที่ยงอ่ะ แม่ก็หากินเอาเองก็แล้วกันนะ แล้วแม่อยู่บ้านอ่ะ ก็ช่วยล้างจานถูบ้านทำงานเล็กๆน้อยๆหน่อยนะแม่
จ้ะ
แคนดี้ อิ่มยังลูก
อิ่มแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกัน ไปลูกไป แคนดี้ เดี๋ยวแคนดี้เนี่ยขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ลงมากินข้าวเย็นนะลูกนะ
ค่ะแม่
แม่ แม่
แอน กลับมาแล้วเหรอลูก แอนมีอะไรให้แม่กินไหมแม่หิว ตั้งแต่เที่ยงแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่แม่ แม่อยู่บ้านแม่ก็เอาแต่นอนทั้งวัน ตื่นมาเนี่ยก็ถามหาของกินเลยเหรอ
คือว่าแม่
นี่ ฉันบอกว่าไง ฉันออกไปทำงาน ฉันให้แม่อยู่บ้านทำงานบ้าน แต่แม่กลับมานอนอู้อย่างเงี้ยนะ
แม่ขอโทษเดี๋ยวแม่ถูให้เสร็จก็ได้
รีบเลยนะแม่ รีบถู เดี๋ยวถ้าเกิดพื้นไม่แห้งเนี่ย ลูกฉันลงมาเนี่ยจะลื่นเอา ส่วนกับข้าวเนี่ย รอให้ลูกฉันกินเสร็จก่อน แม่ค่อยกิน เข้าใจไหม วันๆก็เอาแต่นอน
แม่คะ ทำไมยายไม่มากินข้าวด้วยล่ะคะ
ยายเขาคงไม่หิวหรอกลูก
ทำไมล่ะ
ก็ยายอ่ะเขาอยู่บ้านเฉยๆทั้งวัน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเหมือนแม่กับลูกไง แม่ทำงานทั้งวัน แคนดี้ก็เรียนหนังสือทั้งวัน กินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
แคนดี้ ทำไมเอาแต่หัวล่ะลูก
แม่จะได้กินตัวปลาไงคะ แม่ทำงานหนักมาทั้งวัน แม่กินเยอะๆนะคะ
กินเยอะๆนะลูกจะได้มีแรง
แม่ แม่กินแต่หัว จะอิ่มเหรอ เราแบ่งกันกินก็ได้นะแม่นะ
ไม่เอา แม่ชอบกินแบบนี้
แม่ชอบกินแบบนี้ หรือว่าแม่กลัวฉันกินไม่อิ่มกันแน่ แม่คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าแม่อะพยายามช่วยฉันประหยัดอยู่
ก็ช่วงนี้แอนยังหางานทำไม่ได้ อะไรที่แม่ช่วยลูกประหยัดค่าใช้จ่ายได้ แม่ก็ทำทั้งนั้นแหละ
แม่จ๋า ฉันสัญญานะ ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยมีงานทำ มีเงินเยอะๆเนี่ย ฉันจะซื้อของดีๆให้แม่กินนะจ๊ะ กินข้าวกันแม่
จ้ะ
แม่คะ แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ แคนดี้ เราชวนคุณยายมากินข้าวด้วยกันนะ
คุณยาย แม่ คุณยายหลับไปแล้ว
แม่ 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 ตื่นไปกินข้าวเร็ว
คุณยาย คุณยายคะ แม่ ทำไมคุณยายไม่ตื่น
แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ แคนดี้ ไปหยิบกุญแจรถมาให้แม่เร็ว แม่จะพาคุณยายไปหาหมอ
ได้ค่ะ
เร็วๆนะลูก แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ตื่นสิ แม่ แม่ แคนดี้ เร็วๆลูก แม่ แม่ แม่อย่าเป็นอะไรนะแม่
คนไข้มีอาการอ่อนเพลียมากจากการทำงานหนักนะคะ แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นโรคกระเพาะด้วยค่ะ
ทำไมยายหนูถึงเป็นโรคกระเพาะล่ะคะ
โรคกระเพาะเกิดจากการอดอาหารเป็นเวลานานนะคะ ต่อไปเนี้ยหนูต้องให้คุณยายของหนูทานอาหารให้ตรงเวลา ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
แอน กลับมาแล้วเหรอลูก แอนมีอะไรให้แม่กินไหมแม่หิว ตั้งแต่เที่ยงแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่แม่ แม่อยู่บ้านแม่ก็เอาแต่นอนทั้งวัน ตื่นมาเนี่ยก็ถามหาของกินเลยเหรอ แม่ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษที่ฉันผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่อะ ฉันขอโทษ
แอน แคนดี้ แม่มาอยู่ที่นี่ได้ไง
ตอนที่คุณยายสลบไป หนูกับแม่พาคุณยายมาส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ตายแล้ว
แม่ แม่จะทำอะไร
แม่จะกลับบ้าน แอน แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำให้แอนเดือดร้อน ไม่งั้นแม่จะรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละ แอนจะได้ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
แม่ แม่นอน แม่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น แล้วแม่ก็ไม่ต้องขอโทษฉันด้วย ฉันต่างหาก ที่ดูแลแม่ไม่ดี จนแม่ต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรแอน แม่รู้ว่าแอนยุ่ง ไหนแอนจะต้องทำงานหนัก ไหนแอนจะต้องดูลูก แม่เข้าใจ
แม่ ฉันขอโทษนะแม่ ยิ่งแม่พูดแบบเนี้ย ฉันยิ่งรู้สึกผิด ฉันผิดเอง ที่ไม่ดูแลแม่ให้ดี ฉันมัวแต่ห่วงลูกตัวเอง จนลืมห่วงแม่ ฉันรักลูก จนลืมแม่ แม่ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันน่ะ ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่แม่มากพอ จนลืมว่าฉันเคยสัญญากับแม่ ว่าฉันน่ะจะดูแลแม่ให้ดีอะแม่ มาแล้วจ้ะไก่ทอดแสนอร่อย
โหน่ากินมากเลยค่ะ
แม่ทอดเองสุดฝีมือเลยนะ นี่จ้ะไก่ชิ้นแรกฉันให้แม่ก่อนกินเยอะๆนะจ๊ะ
จ้ะ
ชิ้นที่สองหนูก็ให้ยายก่อนกินเยอะๆเหมือนกันค่ะ
แม่ลองกินดูนะจ๊ะอันนี้ก็อร่อยจ้ะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
พอแล้วลูก กับข้าวเต็มจานหมดแล้ว
<laughs> แม่ต้องกินให้หมดนะคะ
สำหรับแม่น่ะ2ชิ้นแรกเนี่ย ให้ลูกกับหลานก่อนเสมอ ถ้าลูกกับหลานอิ่มแม่ก็อิ่มไปด้วยจ้ะ
แม่อะ หนูเอาไก่ให้แม่แล้วอ่ะแม่ยังเอามาให้หนูอีกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแม่หยิบใหม่ก็ได้ นี่ไง
งั้นเรามากินพร้อมกันนะคะ 1 2 3
เรียบร้อย ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่งงานกับเจ้าชายนิทรานี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เข้ากับนิ้วพอดีเป๊ะเลยเสื้อสีนี้ก็สวย แจกัน ใบนี้ก็น่าจะแพงนะเนี่ย นี่พี่แอนให้สินสอดเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยมากโอ้กี่บาทนะเนี่ย
คุณเป็นใคร
เป็นอย่างที่หมอดูบอกจริงๆด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่าน้องชายพี่เนี่ยแต่งงานกับผู้หญิงที่เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน เดือนเดียวกัน แล้วก็เลือดกรุ๊ปเดียวกันเนี่ย น้องชายพี่จะฟื้นขึ้นมา โอ้ยพี่ดีใจจริงๆเลยอ่ะ
ผมฟื้นขึ้นมาแล้ว พี่แอนก็ไล่ผู้หญิงคนนี้กลับไปได้แล้วมั้งครับ
ไม่ได้ไอ้เพิ่งแต่งงานกันแค่วันเดียวเอง แบบนี้ก็เสียชื่อครอบครัวเราหมดอะสิ
แล้วพี่แอนไม่สนใจความรู้สึกของผมเหรอครับ ที่ต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงที่ผมไม่รู้จัก
อืมเอาน่าอยู่ๆกันไปเนี่ยเดี๋ยวก็รู้จักกันเองแหละพี่ว่านะผู้หญิงคนนี้อาจจะทำให้ชีวิตไอซ์ดีขึ้นตามที่หมอดูบอกก็ได้
กินเยอะๆนะคุณ ถึงหมอจะบอกว่าคุณปลอดภัยแล้วเนี่ย แต่ก็ยังต้องบำรุง
ไม่ต้องแกล้งมาทำดีกับผม ผมไม่ต้องการผู้หญิงหิวเงินแบบคุณ
เป็นเจ้าชายนิทราไปตั้ง2 เดือน รีบกินข้าว แล้วก็เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นเถอะ ถึงเวลาเดี๋ยวฉันก็ไปเองแหละ
แต่ว่า
ถ้าปากมันว่างมากก็กินเข้าไปเยอะๆนะคุณ จะได้ไม่ต้องพูดอะไรให้เสียบรรยากาศในเวลากินข้าว ดูสิ มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ
นี่คุณ ใครใช้ให้คุณมานอนที่เตียงผม ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไป เราก็เป็นสามีภรรยากันแล้วนี่ ก็นอนด้วยกันก็ได้
ได้
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
ออกไป
เจ็บนะ นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ออกไป
นี่คุณจะเปิดศึกกับฉันเหรอ
แล้วจะทำไม รับไม่ได้ก็ลุกออกไปดิ
ฉันไม่ยอมหรอก
หยุดหยุด งั้นคุณก็นอนนี่แหละ แต่มีข้อแม้นะ คุณห้ามรั้นเส้นผมเด็ดขาด
ใครกันแน่ ฝันดีนะคะ คุณสามี
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เช้าแล้วเหรอเนี่ย กำลังนอนอร่อยเลย
นี่คุณ คุณเอาขามากายผมทำไมเนี่ย
นี่คุณพูดดีๆนะ เมื่อคืนน่ะคุณมากอดฉันเอง ทำแล้วก็จำได้
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ผมไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
มากอดเราเองแท้ๆทำเป็นจำไม่ได้ ร้ายนะเนี่ย ยังไม่อยากตื่นเลยอ่ะ อืม กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไร มันใหญ่จัง
นี่คุณคิดจะทำอะไร
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คุณรู้จักไหมคำว่ามารยาทอ่ะ พ่อแม่คุณไม่สั่งสอนเหรอ ว่าอย่ามายุ่งกับของของคนอื่น
นี่คุณ ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยอ่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมพี่แอนต้องเอาคนแบบคุณมาแต่งงานกับผมด้วย ถ้ารู้ว่าฟื้นมาแล้วต้องแต่งงานกับผู้หญิงแบบคุณเนี่ย ผมไม่ฟื้นมาซะดีกว่า
ทำไม คนอย่างฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ผมเกลียดผู้หญิงแบบคุณที่สุดเลย ทั้งหน้าเงินทั้งหน้ารำคาญทั้งไร้มารยาท ถ้าผมเป็นพี่แอน ผมจะไม่เสียค่าสินสอดให้คุณ แม้แต่บาทเดียวเลย
พี่ดิม พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
คือพี่อยากมาขอเงินนุชอ่ะ นุชพอมีเงินให้พี่อีกไหม พี่ต้องเอาไปใช้หนี้อ่ะ
แล้วเงินสินสอดที่พี่ได้ไป มันไปไหนหมดอ่ะ
คือพี่เอาไปเสี่ยงโชคหมดแล้วอ่ะ นะ นุชนะ พี่ขอเงินเพิ่มหน่อยนะ
พี่ ฉันก็ให้พี่ไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่มีแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
นี่แกอย่าลืมดิ ถ้าเกิดแม่ฉันไม่เก็บแกมาเลี้ยงจากข้างถนนน่ะ เด็กกำพร้าแบบแก คงไม่มาถึงขนาดนี้หรอก เอาเงินมา เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
โอ๊ย พี่ดิมหนูเจ็บ
เอามา
โอ๊ย